สวัสดีค่ะสัตว์เลี้ยงซอกกราวนะคะ วันนี้พามาดูความน่ารักน่ารักของเด็กๆ เด็กๆก็คือนี่น้องอ่าตัวเด็กๆอายุหนึ่งเดือนแล้วนะคะ เธอก็จะชอบเข้าไปนอนอยู่ในเอ่อถ้วยอาหารแล้วก็ถ้วยน้ำนะคะ ถ้าเป็นกรงใหญ่นะคะกรงใหญ่ขนาดนี้นะคะ แล้วก็การให้น้ำของน้องนะคะ ถ้าเป็นแบบถ้วยนะคะ คือถ้วยใส่น้ำตั้งไว้นะคะ แนะนำให้มีสักสองถ้วยนะคะ เพราะว่านี่ค่ะอีกตัวหนึ่งค่ะ เธอก็จะเข้าไปนอนนะคะ อันนั้นเป็นถ้วยน้ำนะคะนี่ แต่เธอก็เอาน้ำทิ้งแล้วเธอเข้าไปนอนนะคะ มันก็จะได้ขนาดเหมาะกับตัวของน้องเลยนะคะ น้องตอนนี้น้องอายุหนึ่งเดือนนะคะ อันนี้จะเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ คุณแม่คุณลูกคุณป้าคุณน้าคุณอา <laughs> ก็จะมีถ้วยอาหารนะคะ ถ้าน้องอ่าถ้าเป็นถ้วยอาหารแนะนำเป็นถ้วยที่แบบหนักๆนะคะ ประมาณเป็นถ้วยดินเผานะคะ น้องน้องน้องคว่ำไม่ได้แน่นอนมันหนักนะคะ แต่ถ้าถ้วยน้ำนะคะ แนะนำให้มีสำรองไว้สักสองถ้วยนะคะ อันนั้นจะเป็นอีกถ้วยหนึ่ง อันนี้จะเป็นที่เขานอนอยู่ก็คือถ้วยน้ำนะคะ เขานอนพอดีตัวเขา <laughs> นะคะ ความน่ารักของเด็กๆนะคะ จะมีอยู่สามตัวนะคะ ในกรงนี้นะคะ สามตัวเขา อันนี้จะเป็นกรงใหญ่มากนะคะ จะเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ แต่เขาจะไปแออัดกันอยู่ตรงนี้แหละ ชั้นสองก็มี แต่ว่าเขาไม่มีใครขึ้นมาเลยนะคะ ค่ะ ขนาดกรงจะใหญ่ แต่เขาจะชอบไปแออัดกันอยู่ตรงนี้นะคะ รู้สึกปลอดภัยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ นะคะ แนะนำค่ะ ให้มีถ้วยน้ำสักสองถ้วยนะคะ เพราะว่าน้องจะชอบคว่ำหรือไม่ก็แบบมัดติดไว้ให้มั่นคงนะคะ น้องจะชอบเทน้ำเวลาที่อากาศร้อนๆนะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีครอบครัวไก่ <laughs> มาเฝ้าก๊อกน้ำเลย ร้อนค่ะ อากาศร้อนวันนี้น่าจะ สามสิบแปด สามสิบเก้า องศาจ้านะคะ อากาศร้อนๆวิธีคลายร้อนของสัตว์เลี้ยงเซาะกราวนะคะ เทน้ำทิ้งแล้วเข้าไปนอนในถ้วยนะคะ <laughs> ถ้าจะเย็นดี อ่า โอเคค่ะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ มีอะไรก็สอบถามได้นะคะ เรื่องสัตว์เลี้ยงแกสบี้กับน้องกระต่ายนะคะ พอถ้าได้มีอะไรที่สามารถบอกได้ก็จะยินดีสุดๆเลยนะคะ การเลี้ยงแบบบ้านๆนะคะ แบบนี้ค่ะ ไม่ได้อยู่ในห้ององค์ห้องแอร์นะคะ แบบบ้านๆของเรานะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชมค่ะ